อันนี้คำถามสุดท้ายนะคะ จากคุณอุไรรัตน์ ถามว่าหลังจากเอามืออังที่ศีรษะและลำตัวเสร็จ รู้สึกร่างกายหายไปเหมือนจิตลอยอยู่ในที่ว่างๆ กว้างๆใหญ่ เพียงแต่ยังรู้สึกถึงร่างกายแค่ช่วงขาที่นั่งขัดสมา นั่งขัดสมาธิอยู่ เหมือนจิตและร่างกายอยู่คนละส่วนกันห่างกันมากๆ แบบนี้ถูกต้องไหมคะ
ช่วงแรกเนี่ยนะมันจะรู้สึกยังไงเนี่ย คุณแค่สังเกตเก็บไว้เป็นจิ๊กซอว์ นะร่างกายหายไปอยู่ในที่ว่างๆกว้างๆอะไรแบบนี้เนี่ยนะมีเหลือร่างกายแค่ไหนอะไรต่างๆคุณไม่ต้องไป ให้คะแนนหรือว่าให้ค่ามัน แต่ เก็บไว้เป็นจิ๊กซอว์ชิ้นหนึ่งว่าเนี่ยครั้งแรกคุณนั่งแล้วมันเป็นแบบนี้ครั้งต่อไปก็เหมือนกับเก็บจิ๊กซอว์แชทครั้งต่อไปชิ้นต่อไปนะ มันจะต่างไปไหมหรือว่ามันจะเหมือนกันอย่างนี้อยู่หรือเปล่าถ้าหากว่ามันต่างไปก็รู้ว่าเออมันไม่เที่ยง ถ้ามันเหมือนเดิม ก็รู้ว่าเออมันยังย่ำอยู่กับที่ แล้วเดี๋ยวดูต่อไปว่ามันจะก้าวหน้าไปไหมมันไม่มีทางที่จะย่ำอยู่กับที่ตลอดเวลานะถ้าไม่ก้าวหน้ามันก็ถอยหลัง ถ้าไม่ขึ้นสูงมันก็ลงต่ำตกต่ำ มีอยู่แค่นี้นะการทำสมาธิเนี่ยมันทำให้เราเห็นความไม่เที่ยงของภาวะทางกายทางใจได้ชัดกว่าอะไรอื่นทั้งหมดเลยเพราะว่าการทำสมาธิแล้วก็การเจริญสติแบบพุทธเนี่ยมีจุดประสงค์มีจุดมุ่งหมายเพื่อที่จะให้สติย้อนกลับเข้ามาดูข้างในว่ามีอะไรบ้างที่มันเที่ยง มีภาวะไหนบ้างที่มันใช่ตัวเราควรจะไปแอบอ้างว่านั่นเป็นตัวของเราเป็นสมบัติของเราเป็นของของเราจริง เมื่อเรามีทิศทางความเข้าใจที่ชัดเจนแล้วก็ถูกเป๊ะแบบนี้นะว่าเอออะไรอะไรมันเกิดขึ้นเพื่อให้เห็นว่าครั้งครั้งนี้มันเป็นแบบนี้เดี๋ยวครั้งหน้ามันเที่ยงหรือไม่เที่ยง ดูอยู่แค่นี้นะสมาธิของคุณจะเป็นสมาธิแบบพุทธขึ้นมาในที่สุด ต่อให้ตัวหนักขึ้นทำแล้วไม่ได้ผลในครั้งต่อไปคุณก็ได้ จิ๊กซอว์ชิ้นใหม่ขึ้นมาบอกว่าเออมันไม่เที่ยง ไอการรู้ว่ามันไม่เที่ยงเนี่ยสำคัญกว่าสมาธิ นะการมีความเข้าใจ ที่ถูกต้องว่าจะทำสมาธิยังไงเจริญสติแบบไหนท่าไหน สำคัญกว่าตัวของสมาธิเองสำคัญกว่าการเห็นว่าเที่ยงหรือไม่เที่ยงเลยซ้ำนะเพราะในที่สุดแล้วเนี่ย ความเข้าใจที่ถูกต้องจะพาไป สู่ นะทิศทางการทำสมาธิแล้วก็เจริญสติในแบบหลุดพ้นในที่สุดนะครับ